คราวหน้าถ้าผมชนะอีก แล้วเรามาเซ็น เอ็ม โอ ยู อีกผมขอดูด้วยว่าคราวนี้ผมเชื่อคุณได้บอกว่าคุณจะไม่หักหลังผม อ่าแล้วถ้าเกิดมันทำได้ขนาดนี้แล้วผมเห็นตัวเลขน้ำหนักทางการเมืองมาเห็นหนึ่งขนาดนี้เนี่ยผมก็ต้องต้องถ่วงน้ำหนักแล้วนะว่าผมจะเชื่อได้เปล่า ว่าคุณมีความคิดอย่างที่คุณตอบตอนดีเบตจริง คุณมีความคิด ตอนที่คุณเซ็นลงไปกับ when you ink the pen เนี่ย
ครับ
คุณหมายความว่าอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะจะจะออกไปในอนาคตเป็นยังไง แต่ก็อย่างที่เรียนว่าตราบใดก็ตามถ้าเราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเสมอ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปโฟกัสว่าจะต้องเป็นคู่แข่งกันจนไม่มีวันมาบรรจบกันเนี่ย ประวัติศาสตร์มันก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เป็นเรื่องจริง มันมีวันที่ท
บรรี่จบกันได้
คนก็อาจจะมาบรรจบกัน แต่ของผมจะไม่บรรจบกันเบื้องหลัง จะไม่บรรจบกันเพราะมันสมประโยชน์กัน
ครับ
จะไม่บรรจบกันเพราะตัวผมได้ประโยชน์แต่จะบรรจบกันที่
ครับ
ที่ประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็เป็นนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารสมรสเท่าเทียม
ไม่ผิดหลักการประชาชนเป็นที่ตั้ง
สุราก้าวหน้า ครับ
จึงได้
ต้องต้อง
โอเค